ยลีลาสื่อผสม สระแก้วแผ่นดินทองแห่งบูรพาสยาม
นายสานิตนาคสุขศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ขอเชิญทุกท่านร่วมภาคภูมิใจ กับความวัฒนาถาวรของแผ่นดินนี้ ด้วยการชมการแสดง นาฏยลีลาประกอบสื่อผสมชุด สระแก้วแผ่นดินทองแห่งบูรพาสยาม อำนวยการแสดงโดย นายสุรพลน้อยแสง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง
แดนดิน ถิ่นบูรพา งามศักดิ์พฤกษา หลากสี สิงขรซ้อนปฐพี ทับทิวธานี วิไล ฝูงนกหกผินว่อน ผีเสื้อร่อนถลา ฟ้าใส แมลงเล็กล้อ อ้อไป พงไพร พลิกฟื้นชีวี สัตว์ใหญ่ เยื้องกายย่าง ลิงข้างห้อยโหนโจรหนี ยิน ยนต์สุขล้นฤดี แดนนี้สระแก้วแพรวเพลิดไพร
สระแก้วแผ่นดินทองผืนนี้ นอกจากจะมีธรรมชาติอันงดงามตระการตา ที่เกิดขึ้นในการรังสรรค์จากกาลเวลาที่แปรเปลี่ยน ยังมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศต่างๆที่ดึงดูดใจผู้คน ให้แวะเวียนมาเยี่ยมเยือน นับเรือนหมื่นเรือนแสน ทั้งยังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ไม้หลากหลายชนิด จึงเป็นทั้งแหล่งอาหาร พืชพลังงานที่มีคุณค่าสามารถสร้างงานสร้างมูลค่าเพิ่มเติมเต็มความสุขหล่อเลี้ยงชีวิตคนสระแก้วมาช้านาน
นี่พวกเราวันนี้ไม่ใช่หรือที่คุณครูจะเอาการบทอาขยันน่ะ
เออเออจริงด้วยเรายังท่องไม่ค่อยคล่องเลยใครเจ๋งมาช่วยหน่อยสิ
โธ่ใครจะช่วยเธอได้ครูเอาการทีละคนอย่า
อ้าวแล้วจะทำไงดีล่ะโอ้รูปหล่อตายแน่
แหวะหล่อตายเลย เอาอย่างนี้พวกเรามาท่องพร้อมๆกันเลยดีไหม
ดีดีพิมพ์พิมพ์งั้นเธอขึ้นเลย
โอเชโอเชเอานะเอานะ เมืองสระแก้วเมืองนี้ช่างดีนัก คนรู้จักทั่วไปแผ่ไพศาลเมืองคนดีสีเมืองเลื่องลือนานสิบแปดปีผ่านเป็นเมืองเรืองวิไล คณะท่านสนอผู้ก่อชื่อ จนโดดเด่นล้ำลือกว่าเมืองไหน ถึงขั้นว่ากำเนิดจะสมใจ เป็นเมืองใหม่แยกมาจากปราจีน มีเรื่องเล่ากล่าวขานมานานแล้ว เมืองสระแก้วย้อนไปในยุคหิน เขาสามสิบเขาสกันนั้นได้ยิน เป็นแหล่งกินแหล่งขานโบราณมา ยุคเดช ยุสวางาวดี
ขอมีพวกเราพวกเราคุณครูมา
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีจ้า อืม ดีจังเลยนะ รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ อย่างนี้สิ เด็กดีของคุณครู
ว้าวครูชมด้วย
เออ นักเรียน จังหวัดสระแก้วของเราน่ะ นอกจากคณะท่านสนอเทียนทอง ที่เป็นผู้ให้กำเนิดจังหวัดสระแก้วแล้ว ยังมีคนผู้มีคุณูปการแก่จังหวัดของเราอีกมากมายเลยนะลูก ใครพอจะบอกครูได้ไหมว่ามีใครบ้าง
คุณป้าอู่ค่ะ
อืม คณะท่านอุไรวันเทียนทอง เอ๊ะ มีใครอีกหืม
นายอำเภอครับ
ใช่
ตำรวจทหารเหนือด้วยครับ
ใช่ ใครอีก
สสสจค่ะ
อืม
นายกเหล่ากาชาดครับแจกจักรยานด้วย นายกคิงด้วยครับ
อืม นายกทรงยศเทียนทอง ใช่เลย นักเรียนคะ จริงๆ แล้วยังมีผู้ใหญ่ในจังหวัดของเราอีกหลายท่าน ที่มุ่งมั่นทำประโยชน์แก่คนสระแก้ว แต่ท่านหนึ่งที่พวกเราทุกคนรู้จักท่านเป็นอย่างดี นักเรียนว่าท่านเป็นใครเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก
คุณลุงผู้ว่าสานิตครับ
เก่งมากค่ะ ท่านผู้ว่าสานิตนาคสุขศรีของพวกเรา ท่านทำงานโดยอาศัยความร่วมมือจากผู้ใหญ่ที่นักเรียนพูดถึงนั่นแหละ จนจังหวัดของเราเจริญรุ่งเรือง เด็กๆรู้ไหม ปัจจุบันจังหวัดสระแก้วของเราเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ของภูมิภาคอาเซียนเชียวนะ
ครูครับครูครับบักโลพลาสติกมันคืออีหยังครับ
อ๋อ บักโลพลาสติก เอ้ย โลจิสติกน่ะ หมายถึงระบบคลังสินค้า การติดต่อสื่อสาร การขนส่งผลิตผลผลิตภัณฑ์ต่างๆ จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง ซึ่งสระแก้วเป็นเสมือนประตูบานใหญ่ของอินโดจีน เชื่อมโยงทุกประเทศในอาเซียน เช่น ลาว เขมร เวียดนาม พม่า มาเลเซียเข้าด้วยกัน
คุณครูขาคุณครูขาประเทศต่างๆที่คุณครูพูดถึงเนี่ยเขามีวัฒนธรรมประเพณีเหมือนกับประเทศเราไหมคะ
อืม เป็นคำถามที่ดีมากเลยลูก เพราะวันนี้ในวิชาสังคมศึกษา เราจะเรียนรู้เรื่องราวของอาเซียนกัน เอาละเราไปเข้าแถวเคารพธงชาติกันก่อน เดี๋ยวเจอกันในห้องเรียนนะลูก ไปปะ